รถคันนี้ Toyota Fortuner นะใส่ยาง Bridgestone สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดครับสองหกห้า หกห้าเจ็ดตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนยางสี่เส้นทางเราจะมีบริการตั้งศูนย์ให้ฟรีถ่วงล้อให้ฟรีนะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่ถ่วงล้อทุกอย่างฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับส่วนคันนี้ช่างก็กำลังช่วยกันใส่อีกคันนึงครับ สองเครื่องนะใส่สองคนเลยถอดใส่ถอดใส่แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เอฟ ซี ที่มาใช้บริการที่นี่ก็เข้ามาได้เลยมาก็รอไม่นานครับทำไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จนะครับทีนี้ก็มาดูกันว่า ยางใหม่ยางมือสองล้อป้ายแดงล้อมือสองเรา มียังไงบ้างนะครับเบื้องต้นก็คือโซนนี้นะครับ เอฟ ซี นะ โซนนี้เป็นล้อป้ายแดงครับ ทั้งแถวนี้เลยครับ แถวที่สองครับ ก็จะเป็นโซนนี้ครับ นี่เลยครับแถวที่สองครับ แถวที่สามครับ นี่เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูยางใหม่ครับยางใหม่ นะตอนนี้ยางใหม่เรามีเยอะมากเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ยางใหม่มีทุกเบอร์ทุกรุ่นทุกสเปคนะครับใครที่มาที่นี่อยากได้ยางเบอร์ไหนมาแล้วไม่ผิดหวังนะเพราะว่าเรามีให้ครบเลยมีให้เลือกเยอะมากครับยี่ห้อนะครับ แตกต่างกันไปแต่เบอร์ก็คือเป็นเบอร์เดียวกันอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ยางตัวนี้ครับสองห้าห้า ห้าห้าสิบแปดนะครับเป็นยางนิโตะสี่สองศูนย์นะครับ ยี่ห้อนิโตะนะครับซึ่งยี่ห้อ ก็คือหนึ่งยี่ห้อต่อหนึ่งลายแต่ถ้าใครอยากได้ลายนี้สเปคแบบนี้หน้ากว้างเท่านี้ ยี่ห้อ วีนอมเขาก็ทำครับเห็นไหมลายเดียวกันเลย แต่ถ้าจะได้ลายนี้สเปคนี้แบบนี้แต่ไม่ต้องการยี่ห้อนี้เราก็จะมียี่ห้อ กินโตะให้ครับนี่ไงครับยี่ห้อกินโตะ นะแล้วก็โปรตอนนี้นี่เราก็มีให้นะครับ บอกเลยว่ามาที่นี่ของเยอะจริงๆครับพี่น้องใครอยากได้ชุดไหนก็ทักมาคอมเมนต์มาครับใครที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะสำหรับ ยางป้ายแดงและแม็กใหม่ทุกตัวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับร้านเปิดทุกวันนะไปปิดคือวันที่สิบสามครับวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกร้านปิดนะครับวันที่สิบสองก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะ ใครจะเปลี่ยนยางนะครับก็ให้รีบมาก่อนวันที่สิบสองนะครับไม่งั้นมาวันที่สิบสามร้านปิดนะครับ นะส่วนตัวนี้ก็เป็นยางเลนโซ่ครับเป็นยางเลนโซ่สองหกห้า หกศูนย์ สิบแปดนะครับเป็นยางเลนโซ่นะครับ อ่าบอกเลยว่าโอ้โหเยอะมากครับพี่น้องดูสิ มีทุกรุ่นทุกเบอร์ครับ แล้วก็มาดูแม็กนะครับแม็กใหม่ครับ อันนี้คือเป็นโซนแม็กใหม่ครับชอบแบบไหนชอบลายไหนก็ มาเลือกเอาครับนี่เลยครับ เป็นแม็กใหม่ราคาพิเศษนะครับนะมีทุกลายทุกรุ่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับร้านจันทร์เซอร์วิสสาขาท้ายเกาะนะครับ